หนึ่งตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีมันหายจากโครงการแทรกแซงราคาของรัฐบาล คือบริษัทเกษตรพืชผลอินเตอร์เทรดนะครับ เอกชนรายนี้ถูกกล่าวหาว่ายักยอกมันเส้นหลายโกดังใน ห้า จังหวัดรวมกว่า หกหมื่น ตัน วิธีการก็คือนำบิ๊กแบ็กมาใส่แกลบวางตบตาเอาไว้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโครงการของรัฐที่มีช่องโหว่ให้เกิดการทุจริต ติดตามกับคุณลัคนาหมานระเด่นครับ
เขามาติดต่อตั้งทีแรกมามามาเช่าทีแรกผมก็บอกว่าเอ๊ะ คุณจะเอาไปทำอะไรเขาบอกจะให้องค์การคลังสินค้าเก็บมันสำปะหลังอ้าวแล้วองค์การคลังสินค้าเขาไม่เขาไม่ให้ให้การเช่าช่วงโกดังเช่าช่วงมาเก็บมันเขาบอกเขาทำได้เขาสามารถทำได้เออเขาบอกสามารถสามารถทำให้องค์การมาเก็บมันได้บอกอ้าวคุณทำได้ผมก็ไม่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 สนใจผมก็ให้คุณเช่า
นี่เป็นคำบอกเล่าของนายวินัย เจ้าของโกดังสินค้า ระบุที่มาการให้นายสุรพลเต่าบำรุง กรรมการบริษัทเกษตรพืชผลอินเตอร์เทรด เช่าโกดังเพื่อเข้าร่วมโครงการแทรกแซงราคามันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนบอกเลิกสัญญาภายหลัง เนื่องจากค้างค่าเช่า นายวินัยระบุว่า ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โกดังแห่งนี้เกิดไฟไหม้และได้มีการแจ้งให้บริษัทเกษตรพืชผล และอคส.ขนย้ายมันเส้นไปไว้ที่อื่น แต่ก็พบความผิดปกติ โดยพบว่ามีการใช้แกลบบรรจุถุงบิ๊กแบ็กผสมเศษมัน รองพื้นอำพรางเพื่อให้ดูว่ามันเส้นยังอยู่ครบตามจำนวน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่อคส.ได้แจ้งตำรวจในพื้นที่ดำเนินคดีกับบริษัทนี้แล้ว สำหรับโกดังแห่งนี้ถือเป็นโกดังแรกที่ตรวจพบก่อนที่จะมีการขยายผลไปยังโกดังอื่นๆที่บริษัทเกษตรพืชผลดูแลอีกหลายโกดัง พันตำรวจโทปิยวิทย์วงศ์สวัสดิ์รองผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าระบุว่าจากการตรวจสอบร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พบว่าบริษัทนี้มีการยักยอกมันเส้นในหลายโกดังใน ห้า จังหวัด ทั้งพระนครศรีอยุธยา ราชบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี และสระบุรี รวมปริมาณกว่า หกหมื่น ตัน มูลค่าความเสียหายเกือบ ห้าร้อย ล้านบาทจึงเสนอให้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ ขณะที่ ดี เอส ไอ ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด โดยเชื่อว่ายังมีโกดังอีกหลายจังหวัด มีการยักยอกสินค้า โดยการประชุมคดีพิเศษนัดหน้า เตรียมนำหลักฐานที่ไปตรวจค้นเข้าในที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อเสนอให้ที่ประชุมรับเป็นคดีพิเศษ
มันมีแผนที่จะเตรียมการไว้ล่วงหน้าผมเรียนท่านอย่างนี้เลยฮะคือคงไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ นึกว่าวันนี้จะเอามันไปขายสักคันรถหนึ่งแล้วก็มาบรรทุกขโมยออกไปขายไม่ใช่มันมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าการวางแผนไว้ล่วงหน้าเนี่ยอาจจะเกิดจากตั้งแต่ การเข้าไปประมูลทำสัญญาหรือเปล่าอันนี้ผมต้องมาไล่รายละเอียดทั้งหมด
จากการตรวจสอบกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าบริษัทเกษตรพืชผลจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำเนินธุรกิจหลายอย่าง ทั้งการซื้อขายสินค้าเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภค มีนายสุรพลเต่าบำรุงเป็นกรรมการ ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงกรรมการเป็นนายชัยยศสิงหา ปัจจุบันสถานะบริษัทยังคงดำเนินกิจการอยู่ อดีตผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าตั้งข้อสังเกตว่ากรณีทุจริตมันสำปะหลังเป็นปัญหาไม่แตกต่างไปจากโครงการรับจำนำข้าวที่มีช่องโหว่ให้เกิดการทุจริตโดยเฉพาะการตรวจสอบบริษัทที่เข้าร่วมโครงการ
เรื่องโครงการมันสำปะหลัง นะมันก็เหมือนกับโครงการเรื่องจำนำข้าว นะครับเพราะว่า ระดับนโยบายเนี่ยวาง ระเบียบปฏิบัติเนี่ยให้เปิดช่องทาง นะครับให้มีการทุจริตผมดีใจนะครับที่มีการรื้อฟื้นเรื่องนี้เพราะผมก็แอบติดตามอยู่ โครงการมันสำปะหลังนี้ขาดทุนเป็นหมื่นล้านนะครับไม่มีใครพูดถึงเลยเงินภาษีอากรทั้งนั้น นะแล้วก็ส่วนวิธีการ นะครับก็จะเป็นกลุ่มโกดังเดิมๆเช่นแถวกลุ่มโกดังแถวเมืองกาญ นะแถว ภาคอีสานบางจังหวัด นะซึ่งโกดังแถวเมืองกาญนี่ก็เคยไฟไหม้เคยของหายมาแล้วแล้วก็ยังสามารถเข้าร่วมโครงการได้ นะลองไปตรวจสอบให้ในเชิงลึกเนี่ยจะเห็นว่า มันจะมีการเรียกว่าเจ้าของโควต้าให้เช่า นะซึ่งมันอย่างอคสจะเช่าโกดังเขาก็จะให้โควต้าทางการเมืองนะฮะที่เป็นพรรคพวกเขาเนี่ย แล้วก็ไปวิ่งหาโกดังมาเช่า เหมือนเรื่องข้าวเป๊ะเลย นะเรื่องข้าวตอนนี้กำลังโยนความผิดให้เจ้าของโกดังที่จริงเจ้าของโกดังเนี่ย ทำสัญญากับเจ้าของโควต้านะที่ได้โควต้าจากอตกกส นะ แล้วก็ผมก็ไม่เห็นทำอะไรเลยเรื่องข้าว
นายนิพนธ์ระบุว่าโครงการแทรกแซงราคามันสำปะหลังจะมีปัญหาขาดทุนเช่นเดียวกับโครงการรับจำนำข้าวจึงควรมีการตรวจสอบสต็อกมันทั่วประเทศเพื่อยืนยันปริมาณที่แท้จริง ลัคนามานระเด่น ไทย พี บี เอส รายงาน